เดี๋ยวแม่มีไลน์ปะ เดี๋ยวผมส่งไลน์ให้แม่ เดี๋ยว add ไลน์กันเดี๋ยวผมส่งให้ ถือหลายเคียงมันวัฒนัด <laughs> เดี๋ยวผมทายแล้วผมส่งให้ นะครับนี่สาธิตเครื่องอัดเม็ดนะครับ อ่าอัดแม่จะเฮ็ดหัวอาหารให้งัวนะครับอยู่ฟาร์มงัวนะครับมีอยู่เก้าตัวแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับแม่ก็ว่าจะแชร์ประสบการณ์นะครับสมาชิกนะครับผมอ่าเป็นผู้ ผู้เริ่มต้นก้อนนะครับผม นะครับจะสร้างโต้งนะครับกับมา สาธิตนะครับเครื่องให้คุณแม่นะครับคุณแม่สนใจนะครับพอไปเห็นของลูกค้าสร้างโต้งมากนะครับผม มันก็งามแล้วละพ่อซ้ำเนี่ยคือเขาพึ่งไว้นิดเดียวก็แข็งนะครับเนี่ย
ไม่รู้เลยเขาอยากคนเขาไปมันแข็งเลย
เนี่ยเอาไปมันกินก็กินรสเนี่ยแต่ว่ามันห่อนมันจะลวกปากมัน
เพราะว่า เขาผสมนี่มันต้องบ่ค่อยอันนี้หลายเด้อ
แมนความชื้นบ่หลายครับแม่
ความเป็นบ่หลาย